ไม่ต้องกลัว มันต้องการชีวิตกู ทุกคนนี้
โอเคไป เนี่ยมุ่งที่อยู่เลย
ได้ครับพี่ ได้สัมผัสได้เลย
กันตังลูก แม่ไปโรงพยาบาลกันตังเร็วเสียงว่า ไอ้แบงค์มันพาน้อง ขี่รถลงคลองไปแล้ว
พอรู้นั้นปั๊บแม่รู้สึกไง
แม่เข่าทรุดเลยพูดอะไรไม่ออกเลย แล้วก็เรียกหลานบอกกับพายายไปที่ตอนนั้นคือเราพยุงร่างตัวเราเองก็ไม่ได้แล้ว บอกพายายไปโรงพยาบาลกันตังที ยายอยากจะเห็นหลาน แต่พอสภาพที่เห็น ไม่มีคนเป็นยายคนเป็นแม่ที่ไหนรับได้หรอก
คุณยายครับจากที่ดูสภาพหลานเมื่อวานเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย จากที่ห้องฉุกเฉิน ที่โรงพยาบาลกันตังเมื่อวาน หลาน ไม่ตอบสนองแต่หมอช่วยจนหัวใจ
กลับมาเอง
มัน เริ่มกลับมา แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะความดัน ไม่ขึ้นเลย
ครับ
แต่เมื่อ ยายเข้าไป จับเท้าหลาน แล้วก็กาดแล้วก็ ว่าให้ความ ถ้าน้องยังอยากมีชีวิตอยู่ขอให้น้อง
ดีขึ้น
ชีพจรคือความดันขึ้นมา มันก็ขึ้นมาได้แค่
ได้ผลไหม
68% แต่ทางโรงพยาบาลกันตังบอกว่า ส่งไม่ได้เพราะ ทางโรงพยาบาลตรังบอกไปเลยว่า ถ้าไม่ได้ถึง70อย่าส่งเด็กมา
อืม
แล้วอาการเช้านี้เป็นไงบ้างครับ
หมอใหญ่บอกว่า น้องสมองตายแล้ว น้องอยู่ได้ด้วย ยาทั้งนั้นเลยไม่ว่า ชีพไม่ว่าความดัน หรือหัวใจ มันอยู่กับยาทั้งนั้นเลย หมอบอกว่าเหลือแค่ 10% ที่น้องจะรอด หมอรอดูอาการคืนนี้อีกหนึ่งคืน
หลานโดน
คุณแม่ครับตอนนี้ช่วยอัปเดตอาการของน้องหน่อยว่าน้องเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการที่หมอแจ้งล่าสุดก็คือเมื่อตอน9 โมงเช้า น้องมีโอกาสที่จะรอดแค่ 10%แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณหมอแจ้งว่าสมองของน้องตายไปแล้ว ถ้ายื้อได้ตอนนี้ก็คือยื้อได้แค่หัวใจแล้วก็ความดัน
อืม อืม
เพราะว่าหมอให้ยาช่วยอย่างเต็มที่ตลอดเลยค่ะ
อืมแล้วก็ตอนเมื่อวานที่มาเนี่ยชีพจรเขาปั๊มขึ้นใช่ไหมครับ
คุณหมอแจ้งอย่างนี้ว่าก่อนที่จะปั๊มชีพจรขึ้นนะคะก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งในโอกาสทั่วไปอ่ะก็คือเด็กไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว เพราะว่า
อืม
ก้านสมองน่าจะตายไปแล้ว แต่ว่าปั๊มขึ้น
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะลูกอยู่ที่โรงพยาบาลกันตังใช่ไหมคะหนูให้ยายเขาไปดูเพราะหนูอยู่ในเมือง แล้วก็ยายเขาบอกว่าให้หนูมารอที่นี่ที่โรงพยาบาลในเมืองเลย เพราะว่าเดี๋ยว ทางโรงพยาบาลกันตังอ่ะเขาจะส่งตัวลูกมา แต่ว่าที่ส่งตัวมาช้าเพราะว่าความดันไม่ขึ้นเลยก็ต้องรอให้ความดันขึ้นถึง
อืม
70 ก่อนถึงจะส่งตัวมาได้ แล้วก็ส่งตัวมาตั้งแต่เมื่อวานมาเลยคุณหมอก็บอกว่าอาการแย่มากแล้ว
อืม อืม
แล้วก็หมอใหญ่ขึ้นเมื่อเช้าก็เลยบอกว่าโอกาสรอดแค่ 10% ค่ะถ้ารอดก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ครับ อยากฝากอะไรไปถึงคนที่เป็นห่วงน้องมากๆครับตอนนี้ขอบคุณเขาหน่อย
ก็ หนูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่ติดตามในเฟซหนูทุกคนจะรู้หมดเลยว่าหนูพยายามที่ จะไปเอาลูกกลับมาตลอดเพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูอ่ะเขาเคยโพสต์ว่าจะพาลูกไปตายด้วยเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยเอาหลักฐานที่เขาโพสต์ใน
อืม
TikTok บัญชีที่เขาใช้ทุกอย่างแคปไว้หมด แล้วก็ไปหาตำรวจ แล้วก็แจ้งตำรวจให้พาหนูไปบ้านเขา แต่ที่บ้านเขาอ่ะหนูไปขอลูกเขาดีๆ แต่เขาไม่ให้หนูเลย เขาบอกว่าถ้าหนูอยากได้ลูกกลับไปให้หนูไปเอาหมายศาลมาฟ้องเขา
อืม อืม
แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนที่แบบติดตามหนูทุกคนมาให้กำลังใจหนูเยอะมาก เพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าหนูพยายามที่แบบจะต่อสู้มาตลอดเลยเรื่องลูก เพราะว่า คือด้วยพ่อของลูกอะเขาเป็นจิตเวชแล้วก็คุยกันแบบไม่ค่อยลงตัวค่ะเขาเป็นไบโพล่าแล้วอารมณ์เขาสองขั้วค่ะพี่
อืม พี่เลิกรากับเขาประมาณกี่ปีได้นะครับ
ปีครึ่งค่ะ
อืมประมาณปีครึ่งแต่ตลอดก็คือเราต่อสู้เพื่อให้ลูกมาอยู่กับเรา
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาไม่เคยให้แล้วก็เป็นคนที่พูดยากหลังๆเขาก็เลย
อืม
เปลี่ยนเป็นการตกลงว่า หนูไปตกลงกับเขาว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็คือเอาลูกมาเจอกันอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ อาทิตย์ละครั้งที่เอามาเจอกันน่ะหนูก็จะส่งค่านมค่าแพมเพิร์สให้จะซื้อให้หมดเลยให้พาลูกออกมาเอา
อืม
หนูจะได้เจอลูกด้วย
มูลเหตุจูงใจในแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับที่เหมือนว่าครั้งก่อนหน้านี้ที่เขาพยายามจะคิด จบชีวิตแล้วก็กับครั้งที่ล่าสุดเนี่ยครับมูลเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
ส่วนมากมันจะเกิดจากเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะชอบตัดพ้อใน
อืม
TikTok บ่อยๆ เพราะว่าถ้าใครติดตามบัญชีเขาโซเชียล TikTok เขานะคะ จะเห็นว่าเขาจะชอบแบบคือเขาไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง เขาก็เลยจะชอบแบบโพสต์ขอค่านมลูก ค่าแพมเพิร์สค่านู่นค่านี่กับ ชาวโซเชียลอะค่ะ